เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะผู้ปกครอง คณะญาติของนาคธรรมทายาทรวมถึงคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตัดปอยผม แก่นาคธรรมทายาทในโครงการ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอตัดปอยผมกับผู้ปกครองก่อนที่ทุกท่านจะได้ตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาทนะคะ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะของตนเองจากผู้ที่นับถือพระรัตนตรัย เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ชุ่มเย็นไปด้วยบุญจากนั้นนะคะ คณะสงฆ์ได้ทำการปลงผมให้กับนาคธรรมทายาทเพื่อตัดความกังวลค่ะ ต่อมาคณะเจ้าภาพผู้ปกครองสาธุชนพร้อมด้วยนาคธรรมทายาทได้เข้าร่วมพิธีเวียนประทักษิณก่อนที่จะได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อประกอบพิธีขอขมาแก่ผู้ปกครองนะคะ โดยนาคธรรมทายาทได้เปล่งวาจากล่าวคำขอขมาจากผู้ปกครองด้วยใจอันบริสุทธิ์ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้เกี่ยวเนื่องด้วยการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏซึ่งต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาทั้งที่ระลึกได้และที่ระลึกไม่ได้ก็ตามค่ะ ทั้งในภพชาตินี้หรือหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาแล้ว เพราะทุกท่านล้วนมีกิเลสที่คอยบังคับให้สร้างกรรมและมีวิบากกรรมตามมา แต่เมื่อถึงในวันนี้นะคะ นาคธรรมทายาทที่ได้มีความตั้งใจมาขอขมาลาโทษต่อผู้ปกครองคณะญาติและทุกๆท่าน เพื่อตัดกระแสวิบากกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะ จากนั้นคณะผู้ปกครองได้มอบบาตรผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนของชีวิตสมณะโดยหลังจากนี้นะคะ นาคธรรมทายาททุกท่านจะเดินทางไปร่วมพิธีบรรพชาณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เพื่อรับการฝึกอบรมและเตรียมความพร้อมเข้าร่วมโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นปีนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของพิธีตัดปอยผมมอบบาตรผ้าไตรนะคะแก่นาคธรรมทายาทนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นปลื้มปิตินะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ